เรามาดูวิธีการใส่โบรอนกันนะครับ โบรอนนะครับ เป็นหนึ่งใน16ธาตุที่ต้นไม้ต้องการนะครับ แต่ว่าในปาล์มน้ำมันเนี้ย จะต้องการโบรอนมากกว่าพืชชนิดอื่นๆพอสมควรนะครับ ความสำคัญของโบรอนนะครับโบรอนในปาล์มน้ำมันนะครับจะช่วยในเรื่องของ การแตกรากการยืดของรากนะครับการสร้างผนังเซลล์นะครับการสร้างละอองเกสรท่อเกสรนะครับ คือจะช่วยให้การเจริญเติบโตเป็นไปตามปกตินะครับตามปกติอย่างเช่นการสร้างเนื้อเยื่อ สังเกตนะครับถ้าเกิดว่าปาล์มขาดโบรอนอย่างรุนแรงเนี่ยใบนี้จะหยิกออกมา ที่หยิกเพราะว่าการสร้างเนื้อเยื่อมีปัญหานะครับ
ใบใหม่ที่ออกมา
ใบใหม่ยอดใหม่ยอดใหม่ยอดที่ขาดโบรอนนานๆจะหยิกเลยแล้วก็จะสั้นทาง นะครับ ในส่วนของเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการ ช่วยในเรื่องของการแตกรากอ่อนการยืดของรากนั่นก็หมายความว่า โบรอนช่วยส่งเสริมให้การดูดธาตุอาหารของธาตุอื่นเนี้ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีผลต่อการเจริญเติบโตแล้วก็มีผลต่อการสร้างคาร์โบไฮเดรตนั่นคือแป้งก็เป็นน้ำมันในปาล์มน้ำมันนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปเช่นถ้าเป็นทุเรียนก็แป้งก็จะกลายเป็นความหวานแต่ถ้าในปาล์มน้ำมันเนี้ยคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งก็จะกลายเป็นน้ำมันก็คือน้ำมันเยอะน้ำมันดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญของโบรอนในปาล์มน้ำมันก็คือเรื่องของการผสมเกสรนะครับสังเกตถ้าเกิดในปาล์มน้ำมันขาดโบรอนนะครับ ทลายจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่านั่นคือการผสมเกสรไม่ดีนะครับจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับโบรอนในปาล์มเนี่ยมาตรฐานทั่วไปนะครับปาล์มโตแล้วเนี่ยจะใส่กันที่ อัตราที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำคือประมาณ150ถึง200 กรัมต่อต้นต่อปีนะครับ ปุ๋ยที่ นิยมใส่เป็นที่ปุ๋ยที่ให้ธาตุโบรอนในปาล์มน้ำมันคือเขาเรียกว่าปุ๋ยโฟติโบนะครับเป็นเกล็ดผงนะครับจะให้โบรอน 15% นะครับ คราวนี้ถามว่าปริมาณเนี้ยที่เหมาะสมเท่าไหร่เนี้ย โดยพื้นฐานนะครับถ้าปาล์มให้ผลผลิตแล้วเนี่ยผมคิดว่าควรให้ที่ขั้นต่ำประมาณ200นะครับประมาณ200คือเราป้องกันการขาดด้วยเราไม่ได้ให้เมื่อขาดเราใส่เพื่อ ให้พอและก็ป้องกันการขาดนะครับเพราะว่าอย่างถ้าผลผลิตออกไปประมาณ4ตันขึ้นเนี้ย200 กรัมผมว่าก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เรา200 กรัมก็อาจจะ ใส่2ครั้งหรือ1ครั้งก็ได้นะครับแต่ผมว่า2ครั้งโอเคกว่านะครับเพราะว่าเป็นการแบ่งใส่ครั้งละน้อยๆ คือปาล์มจะได้กินต่อเนื่องวิธีการนะครับ ขั้นแรกนะครับเราต้อง รู้ก่อนนะครับว่าเราจะใส่ปริมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อรู้ปุ๊บนะครับเราก็ มา หาภาชนะนะครับที่จะตวงนะครับให้พอดีนะครับ อย่างปกติเนี้ยผมจะมีชั่งตัวเล็กๆตัวหนึ่งคือความละเอียดจะเป็นระดับกรัมนะครับ น้ำหนักประมาณชั่งได้ประมาณ2กิโลนะครับผมจะมีตัวเล็กไว้นะครับ ในการใส่โบรอนนะครับปกติเนี้ย คนทั่วไปจะบอกว่า1ช้อนเท่าไหร่แบบนี้ ปกติถ้า1ช้อนหัวมาลายนะครับถ้าเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยโทษนะครับปุ๋ยโฟติโบนะครับก็ปกติจะนิยมใส่ในปาล์มให้โบรอน 15% นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับ1ช้อนหัวมาลายนะครับจะหนักประมาณ25กรัม พูนๆนะครับ ตักมาชั่งปุ๊บเนี่ยได้ประมาณ25กรัมนั่นก็หมายความว่าถ้า1ขีดเนี่ยก็ต้อง4ช้อนนะครับ แต่ว่า ในการใส่เนี่ยถ้าเราตักกับช้อนนะครับสมมติเราใส่100กรัมเนี่ยต้องตักถี่ครั้งอัตราความเพี้ยนในการตักแต่ละครั้งจะมีนะครับผมก็เลยทำใหม่นะครับก็เลยใช้ภาชนะนะครับ ตวงนะครับ คืออันนี้ผมใช้ขวดน้ำโค้กนะครับตวงให้พอดีอย่างเช่นผมต้องการ150กรัมเนี้ยตวงให้พอดีแล้วตัดนะครับแล้วชั่งดูให้พอดีนะครับ ได้ตามที่ต้องการนะครับอย่างนี้150กรัม เสร็จแล้วถ้าเราใช้ภาชนะอย่างนี้นะครับโอกาสที่จะผิดพลาดระหว่างต้นนี้กับต้นโน้นคือจะน้อยมาก เพราะเราตักแค่ครั้งเดียวแล้วเราปาดเสมอ เราตักปุ๊บเราปาดเสมอนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนตระหนักนะครับก็คือเรื่องความปลอดภัยในการใส่ปุ๋ยโบรอนเพราะโบรอนเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ อยากให้ทุกคนมี3อย่างนะครับ1ถุงมือนะครับ2หน้ากากนะครับกันฟุ้งเข้าจมูกอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือแว่นตานะครับ แว่นตาตัวนี้นะครับป้องกันลมที่จะพัดเมื่อเราหว่านเนี่ยเผื่อบังเอิญมัน มาที่ตัวเราป้องกันการเข้าตานะครับมีบุคคลนะครับที่ใส่แล้วก็ไม่ใส่แว่นเข้าตารักษาหมดหลายตังค์นะครับเพราะฉะนั้นควรมี3ตัวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการใส่โบรอนกันนะครับปกติของผมเนี่ย จะใส่โบรอนบนกองทางนะครับเหตุผลที่ใส่บนกองทางเพราะว่า โบรอนนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายช้านะครับ ถ้าเราใส่ในบริเวณที่น้ำชะล้างได้ง่ายเนี่ยบางทีมันละลายไม่ทั้งหมดน้ำฝนออกไปหมดก็สูญเสียนะครับ การใส่ที่บนกองทางเนี่ยมีข้อดีคือ1น้ำฝน สูญเสียกับการชะล้างของน้ำฝนนี่น้อยมากนะครับ2นะครับ pH ที่บนกองทางเนี่ย pH ของดินนะครับจะค่อนข้าง เข้าไม่ค่อยเป็นกรดส่วนมากนะครับเพราะมันมีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับ ปกติปุ๋ยโบรอนถ้า pH ดินต่ำกว่า 4.5 เนี่ย การใช้ประโยชน์จะทำได้น้อยนะครับแต่บนกองทางส่วนมาก pH จะสูงจะอยู่5 5 กว่า 5.5 ในดินทั่วไปที่มีการบำรุงดูแลนะครับ ก็จะสูงกว่าบริเวณโคน บริเวณโคนส่วนมากจะอยู่ประมาณ4นะครับ4 4.2 อะไรแบบนี้แต่ถ้ากองทางประมาณ 5.5 นะครับจะดีกว่าเพราะฉะนั้นความเป็นประโยชน์จะมากกว่านะครับ การใส่ก็หว่านกระจายนะครับของผมหว่านกระจายบนกองทาง เราจะไม่เป็นกระจุกเพราะว่าโบรอนจะละลายยากกระจายจะละลายง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ก็ใส่ในมืออย่างนี้ครับปกติทั่วไปนะครับไม่ได้แบบละเอียดละอออะไรมากมายแต่หว่านให้กระจายอย่างนี้เองครับผมเนี่ยอย่างนี้ครับ หว่านกระจายนะครับบนกองทาง ครับผม ทั่วๆนะครับไม่ได้เป็นกระจุกอย่างเงี้ยหมดแล้วนะครับ